ถ้าคุณดูแผนที่มันเป็นรูปไก่ตัวหนึ่งโค้งๆตรงท้องไก่ก็เป็นซัวเถานะครับบรรพบุรุษของคนซัวเถาจะอยู่ที่ตรงอกไก่เนื้ออกไก่นะครับส่วนก้นไก่ไปอยู่แถวคุนหลิง
อืม
แล้วก็มีห้อยติ่งลงมาก็คือไหหลำขานะครับทีนี้เนี่ยไหหลำก็อยู่ตรงอ่าวตั้งเกียนะครับติดกับมณฑลกวางสีทีนี้เนี่ยผมขอแนะนำก่อนเอาใกล้ๆก่อนบรรพบุรุษเรามาจากกวางตุ้ง
เออ ขาเออ เออ อืม
Production by Slothme Studio Digital Life Studio.
สวัสดีครับดีพีโซเถาเจกุยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับแปะตรง
วันนี้เราก็ได้มาคุยกับเจกุยคลิปที่เท่าไหร่ก็ไม่ทราบถือว่าเป็นคลิปที่เรียกว่าแผนที่ประเทศจีน
แต่ก่อนอื่นผมขอขอบคุณแปะตรงนิดนึงได้ไหมว่าให้โอกาสผมเนี่ยมาร่วมแชร์ประสบการณ์ใน
ครับ
ดี บี ซัวเถานะครับ
คราวนี้ประเด็นคือขอขอบคุณเจกุยที่เสียสละเวลามาด้วย
อ๋อไม่เป็นไรครับครับ
ตกลงเราจะขอบคุณไปขอบคุณมา
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเขานึกว่าอวยกันเอง
อวยกันเองก็ขออวยท่านท่านผู้ชมด้วยท่านผู้ชมที่สละเวลามาดูเราคราวนี้เราก็มาพูดเรื่องแผนที่ประเทศจีนคราวนี้แผนที่ประเทศจีนนี่สิ่งที่เราพูดเพราะว่าอะไรเพราะว่ามีคนเรียกร้องกันมา
ครับ แต่ ครับ ครับ
อยากรู้จักประเทศจีนจริงๆ
ใช่
มันเป็นยังไงครับประเทศจีนอ่ะลองเล่าให้ฟังกันหน่อย
ผมพูดนิ่งๆนะก่อนที่มีโควิดอ่ะไม่มีใครรู้จักอู่ฮั่นหรอกแปะตรงก็อาจจะรู้ผิวเผินเพราะแปะตรงเข้าไปจีนมาบ่อย
อืม เออ รู้ผิวเผิน
แต่คนอื่นสมัยก่อนเนี่ยผมบอกอู่ฮั่นอู่ฮั่นคืออะไรวะอู่ฮั่นอยู่ตรงไหน
อู่ฮั่นก็คือเมืองใหญ่ๆเมืองหนึ่ง
อ่าคืออยู่ตรงไหนนะอะไรเงี้ย
ดังครับอู่ฮั่นถ้าสำหรับคนจีนอ่ะ
ดังเพราะว่าเป็นเมืองที่สำคัญพอสมควร
อืม
นะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆพูดให้ฟังนะครับแผนที่จีนน่ะถ้าคุณดูแผนที่มันเป็นรูปไก่ตัวหนึ่งโค้งๆตรงท้องไก่ก็เป็นซัวเถานะครับบรรพบุรุษของคนซัวเถาจะอยู่ที่ตรงอกไก่เนื้ออกไก่นะครับส่วนก้นไก่ไปอยู่แถวคุนหลิง
ครับ อืม
แล้วก็มีห้อยติ่งลงมาก็คือไหหลำขานะครับทีนี้เนี่ยไหหลำก็อยู่ตรงอ่าวตั้งเกียนะครับติดกับมณฑลกวางสีทีนี้เนี่ยผมขอแนะนำก่อนเอาใกล้ๆก่อนบรรพบุรุษเรามาจากกวางตุ้งกวางตุ้งก็จะมีประมาณสองร้อยอำเภอสองร้อยอำเภอสองร้อยอำเภอแล้วก็จะมีเมืองก่อนแล้วคุมด้วยสิบอำเภอส่วนซัวเถาเราเนี่ยก็เป็นแค่สิบอำเภอเองนะครับทั่วโลกมีคนซัวเถาไปจากสิบอำเภอนี้เท่านั้นทีนี้กลับมามณฑลกวางตุ้งจีนกลางกันแล้วกันเนาะเขาเรียกว่ากวางตงกวางก็คือทุ่งกว้างกว้างตะวันออกก็คือกวางตุ้งนะครับแล้วก็กว้างตะวันตกก็คือกวางสีซีแปลว่าตะวันตกก็คือทุ่งกว้างสองอันนี้คือกว้างตะวันออกกับกว้างตะวันตกพอขึ้นไปนิดนึงก็เรียกว่ามณฑลฮกเกี้ยน
เออ ขาเออ เออ อืม เดี๋ยวเดี๋ยว เออ
นี่พูดถึงริมทะเลก่อนนะครับขึ้นไปก็เป็นฮกเกี้ยน
เราใช้ภาษาภาษาจีนกลางพูดชื่อมันหมดเลยไหม
ฮก เออได้ได้
มันจะได้ไม่สับสน
ได้ เอ่อ
ฮกเกี้ยนคืออะไรฮะ
ฮกเกี้ยนภาษาจีนกลางเราเรียกว่าฝูเจี้ยนนะครับทีนี้กลับมาพูดเมืองสำคัญนิดนึง
ครับ ครับ
กวางตงเนี่ยก็คือกวางตุ้งเนี่ยมณฑลกวางตุ้งเนี่ยเมืองหลวงก็คือกวางโจวก็คือเราเรียกภาษาไทยว่ากวางเจา
ครับ
นะครับกวางสีเนี่ยกวางซีเมืองหลวงก็คือหนานหนิงแต่ถ้าเมืองหลวงเก่าเขาจะอยู่ที่กุ้ยหลิน
อ๋อใช่
อ่าเขามีอย่างนี้ป้ายทะเบียนรถยังมีแยกอีกเดี๋ยวผมไปพูดคลิปหน้าก็แล้วกัน
ใช่ใช่ไปทะเลรถนี่
เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวไม่จบนะครับ
สนุกดีไหมไว้ที่หลัง
อ่า ทีนี้พอขึ้นจากฮกเกี้ยนฝูเจี้ยนขึ้นไปเนี่ยก็คือเจ้อเจียงเจ้อเจียงก็อยู่ริมทะเลไล่จากฮกเกี้ยนขึ้นไปเจ้อเจียงก็เป็นมณฑลที่เมืองหลวงเขาชื่อหางโจว
อืม
นะครับเมืองหลวงเขาเขาถือเป็นเมืองหลวงอันดับต้นๆแล้วนะครับที่รวยมีเค้กชิ้นละ สามสี่ร้อยก็มี
อ๋อ
นะครับขึ้นจากเจ้อเจียงไปก็คือเจียงซูเจียงซูก็เป็นมณฑลเจียงซูแต่เมืองหลวงเขาเรียกว่าหนานจิงภาษาจีนกลาง
อืม
คนไทยเรียกนานกิงนานกิงนะครับ
อืม
แล้วก็เจียงซูเนี่ยจะหุ้มด้วยเซี่ยงไฮ้
อืม
เซี่ยงไฮ้เนี่ยเป็นปากแม่น้ำของแม่น้ำแยงซีเกียงตรงนั้นเนี่ยหุ้มด้วยมณฑลเจียงซูคือเจียงซูเนี่ยอ้อมเซี่ยงไฮ้ขึ้นไปมีเหนือเซี่ยงไฮ้ยังเจียงซูอยู่ใต้เซี่ยงไฮ้ก็ยังเจียงซูอยู่
อืม
และเจียงซูก็เป็นมณฑลในน้ำมีปลาในนามีข้าวเหมือนบ้านเรา
อืมอืมเจียงซูนี่มันความหมายคืออะไร
เจียงก็คือแม่น้ำแยงซีเกียงซูก็อาจจะเป็นซูโจวหางโจวเพราะมณฑลนี้มีซูโจวเข้ามาก่อฮ่องเต้เนี่ยถึงขั้นขุดคลองมาเที่ยวหางโจวซูโจวบนฟ้ามีสวรรค์บนดินมีซูโจวหางโจวสร้างโยวเทียนถังเซี่ยโยวซูหางพอเจียงซูขึ้นไปหุ้มด้วยเซี่ยงไฮ้ขึ้นไปปุ๊บก็เป็นซานตงละที่เมื่อก่อนบอกไอ้หนุ่มซานตง
อ๋อ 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 อ๋อใช่ดังดังตอนตรง
ซานตงภาษาจีนกลางตรงๆเลยครับซานตง
มันมีภูเขาเยอะเลยไงตอนนั้นนะ
นะครับเขาเรียกว่าแปลว่าภูเขาตะวันออกแต่ภูเขาไม่เยอะเท่าไหร่แต่จริงแล้วที่เขาเรียกซานตงผมคิดโดยส่วนตัวนะครับปักกิ่งมณฑลเหอเป่ยปักกิ่งเป็นเมืองหลวงเมื่อก่อนฮ่องเต้เนี่ยต้องคุมภูเขาและแม่น้ำได้เขาเรียกว่าเจียวซัวฮอเฝ้าภูเขากับแม่น้ำก็คือภูเขากับแม่น้ำต้องอยู่ในมืออานัตการปกครองเขาถึงจะเป็นฮ่องเต้ตรงนั้นได้
อ่าฮะ เออ เออ ครับ ครับ
ฉะนั้นปักกิ่งอยู่ตรงกลางมณฑลอยู่ในมณฑลหุ้มอยู่ในมณฑลเหอเป่ยซ้ายก็คือซานตงก็คือภูเขาตะวันออกขวาก็คือซานซีภูเขาตะวันตก
มีชื่อ
ทีนี้ซานซีมีอะไรเด่นซานซีก็คือเมืองหลวงคือไท่เหวียนนะครับแต่มีเรื่องอะไรเด่นตระกูลหยางมาจากซานซี
เออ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 
นะครับแล้วซานตงตอนนี้ก็เป็นบ้านเดิมของภรรยาสีเจี้ยนผิงเขาอยู่เต๋อเจ๋ออำเภอหนึ่งในซานตงทีนี้ซานตงมีอะไรอีกชิงเต่าก็อยู่ในซานตง
อ๋อ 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 ชิงเต่าดัง
อ่าชิงเต่าดังเบียร์ชิงเต่ากี่กี่มณฑลละ
จำง่ายอะไรเงี้ย
อ่ากวางตงกวางซี
<laughs> ซานตงซานซี
ฝูเจี้ยนเจ๋อเจียงเจียงซูแล้วก็มาซานตงซานซีตรงกลางก็หุ้มด้วยปักกิ่งหุ้มด้วยมณฑลเหอเป่ยเหอเป่ยเมืองหลวงของเหอเป่ยเขาเรียกว่าสือเจียจวง
เออ อันนี้ไม่ค่อยได้ยินชื่อ
นะครับ อ่าคุณอาจจะบอกเฮ้ยจะกุยเพี้ยนนะเปล่าทำไมเห็นไม่รู้เรื่องไม่เพี้ยนครับคุณไปเช็คได้เลยครับถ้าคุณมีแผนที่จีนเป็นภาษาอังกฤษ
สือเจียจวงนี่มันประหลาดประหลาดที่สุด
สือเจียจวง สือเจียจวงสือแปลว่าหินเจียก็คือบ้าน
อ่า
บ้านตระกูล สือคนแซ่สือแถวนั้นเยอะ
เอาเหรอ
ไปถึงเทียนจิงนะครับเมืองเทียนจิงก็แซ่สือเยอะ
อ๋อ
และทีนี้คุณมาบอกว่าหลายมณฑลแล้วนะคุณลงมาเหอเป่ยทำไมเรียกว่าเหอเหอแปลว่าแม่น้ำแล้วตรงนี้ก็คือเขาคาบด้วยแม่น้ำเหลืองเหนือแม่น้ำเหลืองคือเหอเป่ยใต้แม่น้ำเหลืองคือเหอหนานเห็นไหมเป่ยก็แปลว่าทิศเหนือหนานก็แปลว่าทิศใต้พอมาเหอหนานปุ๊บเมืองหลวงของมณฑลก็คือเจิ้งโจวอยู่ริมแม่น้ำเหลือง
อืม อืม เจิ้งโจวนี่มันเมืองใหม่นี่
เมืองใหม่แต่สมัยก่อนเนี่ยราชวงศ์ซองเขาไม่รู้จักเจิ้งโจว
ใช่
เขารู้จักศาลไคฟงเมืองไคฟงเมืองที่เปาบุญจิ้นเป็นผู้ว่าอยู่
เออเออเออไคฟงดัง
ห่างจากเจิ้งโจวห้าสิบกิโล
ฉะนั้นแต่ก่อนนี้เจิ้งโจวไม่ค่อยใหญ่เล็กมาก
ไม่ใช่สมัยก่อนคือไคฟง
ไคฟงใหญ่
อ่านะครับไคฟงแล้วพอเห็นไหมฮะเหอเป่ยกับเหอหนานพอลงมาใต้เหอหนานจะมีแม่น้ำแยงซีเกียงขั้นอยู่อันนั้นก็เรียกว่าหูเป่ยหูแปลว่าทะเลสาบแล้วก็มีหูหนานแปลว่าทะเลสาบทางใต้หูเป่ยคือใครหูเป่ยเมืองหลวงเขาคืออู่ฮั่น
อ๋อเจอแล้ว
พอบอกโควิดปุ๊บทุกคนรู้จักอู่ฮั่น
เจอแล้วอู่ฮั่นแล้ว
แล้วอู่ฮั่นอันนี้ก็มีประวัติอีกอันหนึ่งเขาคาบแม่น้ำฉางเจียงอยู่
อืม
ประธานาธิบดีเหมาเคยไปออกเขตที่นั่นแล้วก็ว่ายน้ำข้ามแม่น้ำฉางเซียงแต่ผมว่าโกหกว่าไม่รู้นะเพราะว่า
ว่าทำไมอ่ะ
คือแม่น้ำเจ้าพระยาผมว่าใครว่าข้ามก็เรื่องใหญ่นะ
เก่งเก่งเก่ง
ฉางเจียงเนี่ยแม่น้ำยางซีเกียงกว้างกว่าเจ้าพระยาอีกแต่เขาบอกว่าประธานาธิบดีเหมาผมว่าไม่ได้ว่ายข้ามหรอก
อายุเท่าไหร่
อาจจะว่ายนิดนึงแล้วเขาก็ไปขึ้นมาว่ายเสร็จขึ้นมาบอกว่าอิ่วอิ๋วฉางเจียงสุย อิ่วชื่ออู่ชางหยีอู่ชางหยีเป็นปลาชนิดหนึ่งอร่อยมากมีในแม่น้ำฉางเจียงแถวอู่ฮั่นด้วยแต่ผมเฉยๆนะเพราะ
แต่ผมว่าเหมาเจ๋อตุงไปไหว้นี่จริงเพราะว่ามันมีมันมีรูปมันมีรูปเออ
ก้างเยอะ ว่ายแต่ว่ายไม่ได้ข้าม อ่า ว่ายไม่ข้าม
ไม่ข้ามไม่ข้าม
เออแต่คงแบบว่ายแล้วก็ขึ้นมากินอู่ชางหยีก็บอกโอ้โหว่ายน้ำเสร็จยังได้ยังมาได้กินอู่ชางหยีอันนี้เมืองอู่ฮั่นทะเลสาบเหนือก็คือหูเป่ยนะครับอู่ฮั่นเป็นเมืองหลวงทะเลสาบใต้ก็คือหูหนานหูหนานอะไรเป็นเมืองหลวงฉางซานะครับเป็นเมืองหลวงอันนี้เป็นบ้านเกิดเมืองนอนของเหมาเจ๋อตุง
ไหว้โชว์ โอเค ใช่ เอาเหรอ
เหมาเจ๋อตุงอยู่มณฑลหูหนานอำเภอเซียงฐานพออย่างนี้ปุ๊บหูหนานปุ๊บขวามือของหูหนานเขาเรียกมณฑลเจียงซีมณฑลเจียงซีเนี่ยเมื่อก่อนเราบอกว่า กังไสดังมาจากที่นี่ครับ
อ๋อเจียงซีเนี่ยกังไส
เจียงซีพอภาษาแต้จิ๋วคือกังไซเห็นไหมฮะ
อ่าอ่า
แล้วมณฑลนี้มีอำเภอจิ่งเต๋อเจิ้งเป็นอำเภอที่ทำเซรามิกส่งให้กับวังหลวงเพราะเซรามิกเขาดีมากเซรามิกเขาคุณค่าสู้ยุโรปได้เลยสู้อิตาลีได้เลยบางเบาเหนียวเป็นดินธรรมชาติพอเจียงซีเนี่ยมณฑลเจียงซีเมืองหลวงเขาคือหนานชาง
หนานฉางอ๋อนี่ไม่ค่อยได้ยิน
หนานชาง อ่าก็จะติดฝูเจี้ยนเข้ามาฮกเกี้ยนเข้ามาก็เจียงซีแล้วก็มาหูหนานพออย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเหมาก็เลยเรียกเจียงซีว่าเหลาเปี่ยวเหลาเปี่ยวคือลูกพี่ลูกน้องกัน
เพื่อ อ๋อ
อะเปี้ยวเหลาเปี้ยวเพราะอะไร
อยู่ใกล้ๆกัน
มันติดกันเขามีอย่างนี้เขามีขุนพลคนหนึ่งสหายคนหนึ่งไม่รู้ชื่อผมจำชื่อไม่ได้เป็นคนเจียงซีเขาเลยไปไหนเจอเจียงซีพวกเอ้ยเจียงซีเหลาเปี่ยว
ชื่ออะไร เออ
อันนี้เป็นคนพูดไปปุ๊บผมถามเจอคนเจียงซีเหมือนกันผมก็ชอบเช็คว่ากากีนังมานะเจอเจียงซีอ๋อเจียงซีเอ้ยเหลาเปียวเขาบอกโอ้ยคุณรู้จริงประธานเหมาเขาเรียกว่าเหลาเปียวนะครับ
เออเออเออ
พอหูหนานเสร็จถัดมาฝั่งนี้มันก็ใกล้มาแล้วถ้ากวางซีเลยไปหน่อยก็ยูนานยูนานเมืองหลวงก็คุนหมิงทุกคนรู้จักอยู่แล้วป่าหินไฮไลท์นะครับคุนหมิงขึ้นไปตรงนั้นก็จะเป็นสามมณฑลที่ว่าเป็นหยินกุ้ยชวนเกาเหยียนก็มียูนานหยินหนานแล้วก็กุ้ยโจวก็คือมณฑลกุ้ยโจวแล้วก็ชวนก็คือซื่อชวนเสฉวน
เออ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 
ทีนี้หยินหนานพูดไปแล้ว
อ๋อ เออ
ก็คือคุนหมิงกุ้ยโจวมณฑลกุ้ยโจวเมืองหลวงคือกุ้ยหยาง
กุ้ยหยางโอเค
อ่ากุ้ยหยางเนี่ยไฮไลท์คือผลิตเหมาไถ
อ๋อใช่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 ดังดัง
คนจีนเนี่ยพอเราพูดถึงเหล้าจีนอ๋อเหมาไถนะครับ
กุ้ยโจวกุ้ยโจว
อ่ากุ้ยโจวแล้วก็มีติดกุ้ยโจวห่างกันห้าสิบกิโลจะมีอันซุนอันซุนเนี่ยจะมีน้ำตกหวงกัวสู้เป็นหนึ่งในห้าของโลก
<laughs>
น้ำตกหวงกัวสู้
สวยสวยไปไปดูมาละไปดูมาละ
สวยอ่าหวงกัวสู้หนึ่งในห้าของโลกนะครับ
ไปดูมาละคนเยอะมาก
อ่ะมาต่อเสฉวนเสฉวนก็จะเป็นเมืองหลวงคือเฉิงตูแล้วอาหารเสฉวนก็คือหม่าล่า
ขงเบ้ง
อ่าอาหารหมาล่าแล้วก็ขึ้นไปตรงนู้นก็จะซ้ายสุดสามมณฑลใหญ่ดีกว่า
อืม อืม
ก็มีซีจ้างก็คือทิเบต
อืม
นะทิเบตเมืองหลวงคือลาซาปูตารากงก็คือไอ้พระอีกนิกายหนึ่งแล้วก็ขึ้นไปอีกครึ่งมณฑลครึ่งประเทศเลยอ่ะอันนั้นคือซินเจียงตรงนั้นทะเลทรายเยอะมากประชากรน้อย
อืม อืม
มีอะไรนะคุณแปะตรงอุยกูอ่ามีอุยกูอยู่ตรงนั้นแล้วตรงนั้นจะไปติดตุรกีเลยนะครับแล้วก็มีชิงไห่ชิงไห่ก็เปเลอร์เลยชิงไห่ก็คือเอ่อ
อุยกูร์ เอ่อเอเชียกลาง ชิงไห่นี่มันเป็นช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 าติอะไรอะเหมือนกันนะ
มณฑลชิงไห่ พวกนั้นอิสลามเยอะชิงไห่แล้วก็มีการสู้หลิงเซี่ยนะครับ
อิสลามทั้งนั้นเลยดิ
อิสลามหมดเลย สามสี่ มณฑลนี้แล้วก็ขึ้นไปข้างบนสุดนะครับตรงแอนแอนหน่อยหลังไก่ตรงนั้นน่ะเขาเรียกว่าเน่ยหมงกูนะครับเน่ยหมงกูคือมองโกเลียในบางคนก็จะเข้าใจผิดว่ามองโกเลียเหรอไม่ใช่เป็นมณฑลมองโกเลียในซึ่งเมื่อก่อนคงเป็นของมองโกเลียและสมัยเจงกิสข่านหรืออะไรเงี้ยก็ตีมาได้ซึ่งทำให้มองโกเลียตัวประเทศมองโกเลียเองเนี่ยไม่มีทางออกทางไหนเลยทำให้ประเทศเขาจะพัฒนาสู้คนอื่นไม่ได้ส่วนมองโกเลียในเนี่ยเมืองหลวงเขาเรียกว่าฟูเฮอเฮาเทอร์เขาจะเป็นพวกทุ่งหญ้าเลี้ยงวัวเยอะ
อืม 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 โอ้เนี่ย ฟู เข้าเธอโอ้
ฟูเหอเฮาเทอร์ลงมาปุ๊บพอถัดจากเสฉวนขึ้นไปนิดนึงก็มณฑลซานซีซานซีเนี่ยเมืองหลวงคือซีอาน
ซานซีก็คงเป็น
ซีอานก็คือฉินซีฮ่องเต้ก็เป็นหลายราชวงศ์อยู่ที่นี่เหมือนกันเก้าราชวงศ์ตั้งแต่ฉินซีฮ่องเต้ไล่ลงมาตรงนั้นก็มีราชวงศ์ถังก็อยู่นั่นนะฮะ
มณฑลใหญ่มาก ใช่
แม่นางหยางกุ้ยฟุยพวกนี้อยู่ตรงนั้นหมดเลยพอขึ้นมาฝั่งนี้ก็จะติดหูหนานแล้วถูกไหมครับหูหนานก็ขึ้นมาก็ติดเหอหนานตรงนั้นก็มีเหลียงเซี่ยพอจบมาฝั่งนี้ปุ๊บตรงนี้ก็คือทั้งประเทศจีนแล้วครับ
อืม จริงๆแล้วเนี่ยไอ้จีนเหนือเนาะผมเรียกว่าจีนเหนือจริงๆแล้ววัฒนธรรมมันก็อาจจะต่างกับจีนใต้เหมือนกันนะ
ครับ ครับ ครับจีนเหนือจีนใต้เขาแบ่งกันที่แม่น้ำแยงซีเกียง
ใช่
ฉางเจียงอีเป่ยคือทางเหนือ
อืม
ฉางเจียงอีหนานคือทางใต้แล้วเขายึดเรื่องพอหน้าหนาวปุ๊บอ่ะเขาจะมี boiler ต้มน้ำฮีเตอร์ส่งความอุ่นอ่ะคือต้องฉางเจียงอีเป่ยเหนือถึงจะมีฮีเตอร์พวกนี้ให้เป็นสวัสดิการ
อืม หมายความว่า ทางเหนือมันหนาวใต้ไม่ค่อยหนาว
มันหนาวมีหิมะอ่าแล้วแม่น้ำพูดอีกนิดนึงแม่น้ำฉางเจียงเนี่ยก็เริ่มต้นมาจากหิมาลัยถูกไหมฮะยังซีเกียงมาจากหิมาลัยเทือกเขาหิมาลัยเป็นตาน้ำผุดๆไหลมาถึงไหลมาถึงออกเซี่ยงไฮ้เลย
อืมเทือกเขาหิมาลัย ใช่ ที่จะ สี่แม่น้ำบางที่มาจากเทือกเขาหิมาลัย
อ่า ครับแล้วเขารวมกันที่เสฉวนตรงฉงชิ่งเขามามีเส้นหนึ่งคือเจียหลิงเจียงส่วนนู่เจียงพวกสารวินจะไหลลงยูนานแล้วไปทางใต้
อ่า สารวินแม่น้ำโขงไป
ใช่ลงโขงไปแล้วตรงนี้เนี่ยแม่น้ำฉางเจียงไหลมาตลอดมีพืชอันหนึ่งที่แปลกมาก
อืม
ไม่รู้ว่าแปะตรงรู้เปล่า
ไม่รู้
แลบซีด
ไม่รู้แน่นอนคืออะไร
เป็นเหมือนถั่วฝักเหมือนถั่วแล้วแต่เม็ดเล็กๆเหมือนถั่วแระเล็กกว่าถั่วแระอีก
อ่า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 
แล้วข้างในเป็นเม็ดเล็กๆเอามาหีบน้ำมันนะครับเก้ามณฑลนี้อาศัยน้ำมันพืชตัวนี้ครับ
เอาเหรอน้ำมันอะไรนะ
ครับ น้ำมันแลบซีด
แลบสี่
ดำๆเป็นน้ำมันดำๆ
มันคืออุดมด้วยน้ำมัน
แต่เขาเนี่ยให้ผลิตผลน้ำมันมากกว่าอย่างถั่วเหลืองถั่วเหลืองเนี่ยให้แค่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ร้อยกิโลคุณได้น้ำมันสิบสี่กิโล
แลบสีนี่คือพืชเฉพาะ
แต่แลบซีดเนี่ยเป็นพืชเฉพาะแลบซีดเนี่ยร้อยกิโลได้น้ำมันสี่สิบสี่กิโล
เป็นน้ำมันทำอาหาร
น้ำมันทำอาหาร
อย่างนี้ราคามันจะแพงกว่าหรือถูกกว่าถั่วเหลืองอะ
ถูกกว่าถั่วเหลืองและเก้ามณฑลนี้จะปลูกหมดเลยทั้งเลียบแม่น้ำแยงซีเกียงมานะครับ
อ๋อ มันเป็นเพราะว่าภูมิอากาศหรือเปล่า
ครับ